ไปแล้วเสียใจน้ำเดือน้ำ,นำถท่มยังนักดินเจียนเทียนลอยไปกับนำ้ำทุกอย่างเกิดขึ้นภายในมือเดียวทางผักเนื้อของซอปปลาา เป็นผลมาจากการมาถึงของพายุมาออนในตอนเศร้าของที่ส6สิหาาปี2พศ2พายุมาออนได้เคลียอนทีเขามาปกคลุมทางผักเหนือของสปปเล่าสมทบกับลมมรสุมตะวันตกเสียงใต้เหตุให้มีกําลัางลมพัดแท่งขึ้น ซึ่งโกให้เกิดฝนตกฝ้าห้องฝ่าเลือในระดับทีนักไลยจนเหตุหายทางภาคเหนือของประเทศเล่าในหลายๆแข้งเกิดมีน้ำท่วมยังนักนวงต้นไม้หลายตน้นหักพังทลายคว้าหลายแหงได้ฉีกหักลงไม่นำพร้อมเดียวกันนั้นก็มีเฮียนประสาชนหลายหลังได้ฉีกจมและลอยไปกับนำ้ำซึ่งบอกได้ว่าเป็นภาพที่หนาสะเทือนใจที่สุดโดยเฉพาะอยู่แข้งอุดมไส้ ที่บ้านสมัครคีไสเมืองลาเข่งอุดมไสเป็นสถานที่ที่ได้หับผลกระทบนักจากพายุมาออนตามแนว่าที่ส6กสิงหาในวิดีโอเผาเห็นได้ว่าสภาพน้ำท่วมมีคมนักนวงมีตนม้นไม้หักไหลเป็นจำนวนล้วงหลไหลเข่าบ้านเคลื่อนประศส,สนแต่ก็ยังมีการรายงานความเสียหายจากเหตุการณ์ครั้งนี้เชือซึ่งนอกจากนี้อยู่บ้านลักษิภาเมืองลาเข่งอุดมไส ก็มีสภาพการนำท่วมที่นักนวงเซนกันซึ่งคาดว่าน่าจะเม็นนำสายเดียวกันไหลพัดมาหากันและเจนไดก็ตามก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยและผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้ซึ่งในเวลาเดียวกันก็มีการแจ้งเตือนมาจากกรมอุตุนิยมและอุทุกศาสตร์ซึ่งเป็นการแจ้งเตือนสภาพอากาศประจำวันที่เสิสิงหา2562ซึ่งมีรายละเอียดว่า พายุดิเพรสันได้อ่อนกำลังลงกลายเป็นบริเวณควบกดดันอากาศตามของอากาศท่อนซึ่งได้ปกคลุมอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศเล่าแล้วสมชบกับลมมรสุมตะวันตกเสียงใต้ที่มีกำลังอ่อนพัดปกคลุมซึ่งยังจะเหตุให้มีฝนตกฝ้าห้องฝ้าเหลื่ยมด้ระรับคอยอยู่ทั่วไปในแต่ละภาคและตกปานกลางพอมีลมพัดแห้งอยู่บางท้องทินดังนั้น จึงแจงเตือนถึงประชาชนบรรดาเผ่าที่อาศัยอยู่แต่ละภาคจงมีสติระมัดระวัง